ตอนนี้เจอปัญหาหนึ่งอย่างนะคือหัวที่4รั่วนะ โอเค ลูกค้าครับมาดูหัวฉีดรั่วหน่อย
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา ฮอนด้า City นะครับเป็นโฉมปี 2012 มาจาก ระยองนะครับคันนี้สอบถามลูกค้าตอนมาการเป็นไงครับลูกค้า
อ๋อเร่งไม่ขึ้นครับ
การเร่งไม่ออกนะเหยียบไม่ออกนะเร่งไม่ขึ้น
ใช่
ตอนนี้เราล้างกันเราเจอหัวฉีดรั่วไปหนึ่งหัวตอนนี้เราก็เปลี่ยนหัวฉีดไปหนึ่งหัวแล้วมาเทสกันเป็นไงบ้างครับลูกค้าตอนนี้
อ่า feel ดีขึ้นครับเหยียบ
พุ่งดีแล้ว
พุ่งดีขึ้น
ก็สามารถที่จะเร่งได้ตามปกติแล้วนะ
ปกติครับ
โอเคตอนนี้ก็คันนี้ก็เจอปัญหาหลักๆก็คือ เรื่องหัวฉีดรั่วนะคันนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยก็ขอบคุณลูกค้านะครับจากระยองขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีด ฮอนด้า City นะปี 2002 จากระยองครับอาการรอบเดินเบาสั่นนะครับ เทสรั่วนะครับเริ่มล้างนะครับ ตอนนี้เจอปัญหาหนึ่งอย่างนะคือหัวที่4รั่วนะ โอเค ลูกค้าครับมาดูหัวฉีดรั่วหน่อย ตอนนี้จากที่เห็นจะมีหัว4รั่วนะครับแล้วก็หัว1ออกมาค่อนข้างดำก็เดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนหัวที่4ออกก่อนนะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่2นะ น้ำที่1ล้างมาก็เจอปัญหาว่าหัว4รั่วนะครับแล้วก็หัว1ดำ ที่แก้ไขหัวที่4ที่รั่วออกไปแล้ว หัวฉีดตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับไม่ดำแล้ว น่าจะหายแล้วนะครับ ในน้ำที่1นะครับจากล้าง ก็จะเห็นว่ามีเศษข้นอยู่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราล้างอีก2ครั้งนะครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับ รอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ เทสรั่วนะครับ โอเคไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวประกอบฝาหน้ากลับนะครับ